กอกเจ้าเนาะคักเนาะ <laughs> ต้มยังนี่
ต้มน้ำบ่แม่นนักชูบเด้
ต้มน้ำกินเนาะ ได้หลายบ่ โอ้หน้าเติม หนึ่งเส้น อู้อู้ปลา เสียเสียอู้ อู้ปลาคอ มาได้ป้าเนาะ เออตัว เอาสบายดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของลัดคนเดินทางคลิปนี้เดินทางมาฮอดบ้านโคก เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเนาะ เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ห่างไกลจากความเจริญ เนาะ หมู่บ้านอยู่กลางป่ากลางเขาแบบนี้เลย มาทางทิศ ตะวันตกของเมืองเซโปนเนาะบ่ฮู้ว่ารถไถเนี่ยมาเฮ็ดหยังน่าจะแม่นขายเครื่องขายของ ขายเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆเนาะน่าจะประมาณนั้นเออ สบายดี ขายยังนี่นะ
ขายเครื่องจำนำ
โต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 
ไว้เช่นเยอะบ่ได้เตา
อ่าโต
ได้ชั้นบาท ได้ชั้นมาแย่งฉันนะ
โอ้ คัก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  อ่าโต เบิ้งเอารถเขาแคมก่อนพี่น้องเลย
อ่า
โอ้ตากแคมแล้วเนาะอยู่นี่เนาะ โอ้ นี่นะ เขาเก็บแคบแล้วนี่ โอ้คนปลูกเอาเองที่นี่ข้างหลังนั้น ข้างหลังบ้านก็เห็นอยู่ฮัน โลหนึ่งเท่าไหร่เด้ปีนี้ ปีกานี้โลหนึ่งสามพันกีบ โอ้ โอ้ต้องพ่อค้าแม่ค้าในมาแต่ทางบ้านใดนี่นะ
น่ะได้เนี่ยเจ้าช่วยคนร่างคนไหนตก
<coughs> มาแต่ในเมืองเชโปนคนบ่นี่นะเออ
อยู่เชเดน
อยู่เชแดนพุ่น ป้ามาขายไก่เนาะ
ไก่ไก่
โอ้ โอ้กอกเจ้ากะคักเนาะไม่เท่าเนาะ กอกเจ้าเนาะคักเนาะ <laughs> มาเลาะขายเครื่องจำนำเครื่องมือสอง โอ้แต่ว่ายังไม่เนาะ มาฮอดบ้านโคกพี่นะป้าโต
บ่ไม้ขนุ่ง
บ่ไม่กระนุ่งเนาะมันอุ่นเลยย่าเนาะ อุ่นแล้วก็ย่า โอ้ ใส่รถไถนี่
ฮอดเฮือนเลยเนี่ย
<laughs> เอาเธอแล้วก็เย็บเอาเนาะ ใส่รถไถได้เลยมา อ่าโต เอายังพอ
บ่ได้เอาหยัง
บ่ได้เอาเบิ่งชื่อเจ้าเนาะ
เบิ่งซื่อๆบ่มีเงิน
เออ <laughs> บ่มีเงินเนาะขายแคมก่อนเนาะ เขาประกาศราคาแล้วบ่ปีนี้โลเท่าไหร่ปีนี้
โลซาวเด้อ
โลซาวคือเก่าเนาะปีกายนี่ก็โลซาวเนาะ
เออปีกันนี่ โลซาว
อืมปีนี้ก็ซาวคือเก่าอันนี้สิเฮ็ดหยังนี่พ่อเฒ่า เฮ็ดหยังนี่พ่อนี่
อันนี้
ปูเทียงบ่ปูเทียงหน้าบ่
อันนี้เฮ็ดเที่ยงเที่ยงไห้
เฮ็ดเทียงให้โอ้ โอ้เขาทำลายระเบิดเนาะบุ่มแล้วเนาะ อืม ไม้ไผ่อีกข้างในเนาะ
เออแม่น
มันทนได้ตัวนี้ได้ ยามเดือนสี่เดือนห้านี่อากาศร้อนแน่นอนเย็นจ้อย <laughs> นอนคักขนาดเนาะ <laughs> ยามนี้เย็นแล้วนี่เย็นจ้อยได้เลย ลมสอดได้กับปู <laughs> ต้มยังนะพอต้มยังนะ
น้ำ
ต้มน้ำกิน
เออ
โอ้จะกินน้ำจะกินน้ำต้มเนาะ
เออเออกินน้ำต้ม
เออดีแล้วกินน้ำต้มพยาธิมันจะตาย <laughs> ปลูกเองแล้วบ่แคมนะ โอ้ เอาไปทักไม้ฟอยได้เขาเฮ็ดไม้ฟอยเนาะไม้กวาดพื้นอืม บ้านโคกเนาะบ้านเฮา จักราคาเฮือนบ้านเฮากว้างบ่พอ
ได้ สาวสี่
สาวสี่ราคาเฮือนเนาะเออบ้านบ่กว้างปานใดเนาะ เป็นบ้านป่าสมซื่อแท้ๆแล้วบัดนี้คนเฮ็ดนาหลายบ่
เออหลาย
หลายเนาะเฮ็ดให้ก็มีเฮ็ดนาก็มีเนาะ
เออมีหมด
โอ้ผมโตก็มีเนาะ ผมนี่อุ่นคักเด้อผมนี่ได้ของแท้ที่เลาะๆเบิ่ง บรรยากาศภายในหมู่บ้านเป็นได้ทุกคนเลย ลุ้นนำกันเนาะ เออมีร้านขายเครื่องกันได้อยู่ดีได้ นี่ร้านขายเครื่อง หมู่บ้านน้อยๆซาวซี่หลังคาเฮือน โอ้ป้าจะมายังนี่สบายดี
สวัสดีไปใช่ไหม
โอ้ มาเลาะมาเลาะเล่นเลาะเที่ยว
เราเที่ยว
ปาดคลิป
มีเงินหลายวะให้ได้ก่อนน้องกันเช็ด
บ่มีจะมายังเนี่ย
เอาเอาเมียอยู่พี่ได้
จะมาอยู่บ้านนี่
เออ
เอาเลย
เอาได้เลย สองปีสามปีแล้ว
จับปีนี้เลย
เออ
ป้าเรามีหลายคนเนาะ
อยู่ใส่เลย
กำไรเลยเจ้าเนาะ
เออกินข้าวกินน้ำก่อนหน่อย
อยู่ใช้เฮือนเจ้า
โพดอยู่เฮือนนั้นลังน้อยๆนะโอ้
สุดพุ่นบ่
เออชุด
ต้มยังนี่
ต้มน้ำ
ต้มน้ำกินเนาะ
บ่แม่นนะคือชูบเด้
น้ำพี่ชูบบ่
อืมคือชูบน้ำผัก
จะจะไปตักน้ำมาละ โดยโดยเอาเลยเอาเลยแซ่บๆ <laughs> ไปรอก่อน สั่ง
ไปทางนี้เนาะ
น้องทราย <laughs> รู้จักกับบอลัดอ่าตั้งแต่สมัยสิบปีก่อนพุ่นแหละ โอ้ความไม่ไพ่มันสิเฮ็ดยังนี่นะ มีเดินต่อประจำหมู่บ้าน นี่ นี่ สามปีบ่มาอยู่นี่นะ
สามปีแล้ว
สามปีแล้วเนาะจะคนแหละลูกอ่ะ
สองสามคนแล้ว
ลูกสามคนแล้วมาอยู่นี่นะ
เออ
ปาโท กับไรแล้วลูกลูกเจ้าก็อยู่พุ่นเด้
อยู่พุ่นชอบ
ลูกเออลูกอยู่พุ่นสองคน
อยู่กับปะอันนั้นเลย
อยู่กับป่ายบ้านลากอ่ะ
บ้านลากมันชอบเลย
เคยเอาเมียอยู่บ้านลากใส่แดนลาวเวียดเด้เพิ่นเด้น้องฮัก น้องฮักบลัดดีนะทุกคนเด้ ยังรอคือเก้า <laughs> รอแล้วจะได้จังได้เมียสองคน โอ้บรรยากาศแถวนี้ครับครับ โอ้บ้านยาวไปพี่เลยเนาะ
อืม
อ๋อรถไถยังเฮ็ดยังนะเขาแปลกันบอกคือว่ายกล้อเบิ่งนั่นนะ
ยกล้อแล้วมันมันหักเลยเด้
อ๋อ
ไปชุดบ่
ไปไปเฉลย
ไปชุดเลยเนาะ
โอ้เขาพีไพ่เนาะหนาวเนาะ
อืม
อ๋อโตเอาเมียอยู่พุ่นได้สามได้สองคนลูกเนาะ
สองคนแหละ
อ๋อ
สองปีนะอยู่พุ่นนะ
สองปีอยู่พุ่น
อืม
แม่นสองปีคือว่าบักดนเนี่ย
สองปีสามปีเท่านั้นแหละ
สามปี
ป้าอืมเอา
เออสามปีนะ จะอยู่ทัน
นั่นเฮือนเฮา
ใช่หลังหันบ่
ถ่ายสภาพเฮือนเฮา
โอ้ไม้นั่นห้างคักเลยเนาะ
เนาะเฉลยไอ้เนี่ยตรักอย่าท้ายแต่ดอกยาแก
โอ้ เขาเฮ็ดฮูกเนาะอยู่นี่เนาะ
อ่า
ตับพาตะโลพาตะลอง ไปเบิ่งเฮือนน้องชาย <laughs>
เฉลยได้ปะ
เคยเป็นโรคบูชามากัดเด้ตักสมัยเป็นบ้าวขึ้นไหม <laughs>
นี่คือ
เอออยู่นี่เฮือนเนาะ
เออ
โอ้
นี่
อ๋อ
มาดูนี่
หลังนี้วะ
เออ หลังนี้นี่ไม่ไม้เลย
เอาไม่ไม้
เออลูกเฮาชาบลูกเฮา
ผัวเราตายเนาะ
เออเคยเคยเดินนะ
ขึ้นเบิ่งเฮือนน้องชาย สุดหล่อมีเมียสองคนเด้เมียคนใดเก่งขนาด เออเอาน้องเนาะ อ๋ออ๋อ เข้าบ่นี่ใต้
เขาเขา
อ๋อ ยังนอนอยู่เนาะ
ลูกชายเลย
ลูกชายเออ
น้อย
เข้าปีนี้ได้ซ้ำนี้บ่ไต
เออเช้านี้ชาวเป้าปื้หมดคิดไหน
อ๋อได้ซาวเปล่าเนาะ
อืมชาวเป้าตีเอาได้
กิน ตีเอาเลยเนาะ
ตีเลย
อื
เอาเลยได้
ม
ตีเอาเลย
กินน้ำยังเหลือซ้ำนี้เนาะ
อืม
อ๋อเฮ็ดกินอยู่หั่นบ่
แต่กินอยู่นั่นแหละ
อ๋อใช้เมียเจ้าไปใช้คือบ่เห็น
เมียอย่าไปตักน้ำบ่
เมียไปตักน้ำ
เออ
อ๋อ
ไม่ได้
แต่ลูกกันลูกเจ้าอันสามนอน
สามชีชีตอนนี้เออนี่ลูกเขา
ได้กับเจ้าเนาะ สี่ลูกคนผู้ตายหั่น
เออ
อ๋อพ่อเราเสียแล้วเนาะอืม
เอาไม่ไม้
เออได้กำไรไปนี่จ้ะได้กำไรผู้หนึง
<laughs> กำไร
<laughs> กำไรผู้หนึง
นี่ชื่อจักรไอ้ชักชื่อมือนี้ได้นี่เลย
อันนี้ได้
อืม
เออสบายตัดฟืนตัดหลัวเนาะ
เออสบาย
อืมเท่าไรนี่
สามล้านสอง
สามล้านสองพุ่น
เออ
โอ
ครบชุด้เลยได้ หนักไหมเนี่ย
เอาขนมมาลุงให้เอา เอาไหม
คือลุงได้ยังบ่
เออ
น่าบ่คิดเขาบ่
โหได้แล้วไปไปพาอายไปเบิ่งอยู่หั่นนี่
ไปไป ไปไป
โอ้จะเอาไม้มาเฮ็ดซ่านมีแต่ตัวหนาๆเนาะครับ โอ้จะไตตัวนี้เนาะโซลาร์เซลล์เนาะ
ได้นี่บ่มีไฟฟ้าบ่มีเงิน
เนาะ
อืมไป
อืม ไปสาวสอบกินนี้เนาะ
อืม
กินแล้วยังยังได้บ่สิบสอบเมื่อกี้นี่ลืมนับ
ยังได้
ประมาณสิบสอบเนาะ
อืม
สิบสองเนาะ
เออ
อืมโอ้อันนี้เราเข้าคันนี้เนาะ
แล้วเขาเขานี่
กำลังเฮ็ดใหม่
อืม
หากันแล้วใหม่ๆ
นี่ทายเฮิร์นเนี่ยก็จะทายบ่
ฮะ
นั่นผู้สาว
อันนั้นบ่
นี่ผู้สาวเออ
โอ้
ร้านเท่านี้นะ
หลานบ่
ร้าน
เออเอาโค้งไปพุ่นอีก
เออนี่ทายเฮิร์นนี่ก็ได้
อยู่นี่สี่คนลูกอยู่กับอยู่บลากอีสองเป็นหกเนาะ
สองคนเออเป็นหก
ลูกเจ้าไปจอบอยู่บ่ไปจอบไปจอบอยู่เนาะ
ไปจอบ เออเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปจอบได้ไอ้เฮิร์นเลย
โอ้ยผู้สาวเอ้าพกขึ้นเฮือนแหละโอ้ได้แขมเนาะ
น่าจะเลือกพระไม่เจอจอดออกกันวะ
โอ้แขมนี่ว้าเราคักลีนี่เนาะ
อืม
ไม้ไผ่ป่าเบิ่งเบิ่งผู้สาวนั่นยิ้มเปื่อยๆอยู่ป้าที่โทสบายดีบันชวนเด้อทุกคนเด้อ
บัตรชวนเด้อเนี่ยกันละเด้
โอ้ย <laughs> ป้ามีแต่ผู้ที่ลูกได้ผัวมันเลยเนาะอืมผีไผ่อุ่นคักเนาะได้เมียแล้วป่ะเจ้า
ได้แล้ว
ได้แล้วเนาะไหวเนาะเจ้าก็เนาะ
ไว้ไว้เป็นไงแล้ว
<laughs> ใหญ่แล้วเนาะได้หลายป่ะโอ้น้ำไม้ยามนี่นี่ได้กระปูน้ำเนาะจะไปขุดบ่
อืม
โอ้
บ่บ่ได้ขุดมาขึ้นเอง
ขุดไปเอง <laughs> ถูกเลย <laughs> โอ้รถไถเราเช็คเนาะ
อืม
เช็คยังมันเด้เอาขึ้นมาจอดอยู่นี่เด้
แวบเลยดิ
ติดแวบย่างไม่ใช่เขาอีกบางเทื่อเขาบ่ได้ปบปบแล้วปบแล้วไปทางพี่ดีกว่าบรรยากาศยามบ่ายสามสี่โมงแรงอุณหภูมิต่ำลงโอ้ยเย็นใช้ชั่วมือตลอดแล้วบ่รัดกะหนาวเนาะ
หนาวเหรอยามนี้ฤดูมันเนาะ
อืมสิบห้าสิบหกองศาตอนนี้อุณหภูมิหนาเติมหนึ่งเซนประมาณหนึ่งเซนติเมตรความหนาของมัน
อืม
ปูโอ้ยพอแห้งปูนี่จักได้ปี
เออได้สอง
คะแนนพลจะหัวใส่เนาะ
ได้สองสามปี
กว่าแล้วสองสามปี
เออก็
กระพลบ่หัวใส่
เออ
ปูพื้นเทียงให้เทียงหน้าปูพื้นเฮือนเนาะ
อืม
ครับ
ไม่เจนนา
คอยเบิ่งเขาซ้อนได้บ่
พายไกลๆ
โอ้ผายบ่
เออ
อ๋อ โอ้อุ่นเนาะโอ้ลายเลยบักผักเนาะ
อืม
ผู้ชาวบ้านเราออกวะนี่งามเนาะโอ้
ได้แล้ว
ปลาซิวบ่สลายสองคนที่เจ้านี่ไปนะบ้านนานะเปื่อโอ้มีฝ่ายเนาะ
อืมเขาดูเอา
โอ้นี่ดีเนาะเขาดุดเอาเป็นของบ้านของร่วมบ่
บ่ได้พอเดียวได้
ของเจ้าของเขาเอง
เออ
โอ้น้อยๆสำนี้ฮู้จักช้อนป่าแล้วเนาะเป็นแล้วเนาะเอ้พอมีโอกาสเขาจะขึ้นไปเยอะไตเอ้ยทางพุ่นนะ
เออ
ทางบ้านลากอ่ะ
เออ
จะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งธรรมชาติแถวนั้น
เออ
วิวงามเลยแถวนั้นอ้าบ่อนบ่ได้เลิกบ่น้ำนี่นะเลิกบ่กันแหละโอ้เบิ่งน้องๆเขาสิกวาดนี่เอาเบิ่งปลายังปลาซิวอ่ะ
Căng tới.
อู้อู้ปลาเสียเสียอู้อู้ปลาคอ
Sua.
ตัวหนึ่งนี่อีกแล้วแม่แช่นั่นน่ะเอาเออโจนโจนไงไงอีเสียปวดไงไว้เออไงมึงมันไปเด้อโอ้จับแบบนั้นเนาะมันเปิดได้เออนี่ <laughs> เออดีซ้อนบาทเดียวหนึ่งซ้อนบาทเดียวหนึ่งได้แล้วเนาะ มาเลยใช่ครับได้ยังนั่นนะไม่ยังนะกระเป๋ายังนะเล็กเก็บเอาไปเลยขุดเอาฮะขุดเอาอ่ะโอ้มาได้ป้าเนาะเออตัวเอาทุกคนวิดีโอนี้ก็จะได้สิ้นสุดเพียงเท่านี้เลยฝากพี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้บรรลัดเฮ็ดคลิปในครั้งถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนสบายดีสบายดีปีใหม่เด้อทุกคนเด้อเจอกันหมู่บ้านอาหอละออบ้านละออห่างจากนี้ประมาณหนึ่งกิโลเมตรไปเบิ่งวิถีชีวิตบ้านนั้นเนาะบรรลัดกับพอท่านได้เคยพาทุกคนไปจักเทื่อมื้อนี้จะพาไปเนาะไป